ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
อ่า
อืมพชร์ใส่กางเกงขาสั้นทุกวันเหรอพี่ก้อง
ดีและน่ารัก
เป็นเด็กนะ
เออวัยรุ่นมากเลย
อายุเพิ่งจะหกสิบเอง
ใช่ อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบ
อ่ะ วันนี้เจอกับคุณป้องนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คะ
สวัสดีค
ับ
เจ้าของร้านอะไรพี่พศ
่ะ
เอ่อเบตงข้าวมันไก่เมืองทองธานีนะฮะ
อืม
อร่อย ห้า ดาวในราคา ห้าสิบ
ฮะ
บาท
จริงเหรอ
โอ้โห
จริงค่ะ
โอ
ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลย
<chuckles>
้ยเขาบอกเป็นร้านที่กำลังมาแรงขนาดนี้เลยพี่พศ
อืมนะ เขาบอก
ความฉ่ำความมงลงเลยพี่พศ
มงลงไหนแล้วมงกุฎ
<chuckles>
เออเป็นเป็นว่าเป็นข้าวที่เรียงเม็ดจริงๆข้าวมันไก่เนี่ยมันต้องเรียงเม็ดนะพี่ก้องแต่ถ้ามันแฉะๆเนี่ย
<laughs> เออนี่ไงเออ ไม่อร่อย
มันจะไม่อร่อย
เออ
บางร้านนะโอ้โหกินข้าวมันไก่แฉะมาก
เออ
นะนึกว่าข้าวเหนียวมูนตอนแรกอ่ะเออแต่ร้านนี้เขาแบบเรียงเม็ดแล้วไก่เนื้อนุ่ม
<laughs> เขาบอกข้าวเขาเรียงเม็ดใช่ไหมพศ เออ
ชุ่มฉ่ำน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำซุปผักกาดรสตั้งกฎทุกข้อ
นี่นี่ เออ เนี่ย ตั้งติ๊กถูกทุกข้อ อ่ะ คุณป้องขา
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่เมืองทองธานีค่ะถ
ตรงจุดไหน
ถนน Bond Street อะค่ะ มันจะเป็นตึกร้างอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นร้านค้าต่างๆร้านเราก็จะอยู่ตรงนั้น้ก็เยื้องๆตรงข้ามกับ
อ๋อ โอ
เอส แอนด์ พี Bond Street ค่ะ
อ๋อ มันมีโรงแรมเก่าอยู่อันหนึ่งตรงนั้นเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ อยู่
อีสตินมั้ง
ถัดไปทางนู้นหน่อยใช่
เนี่ยนี่เนี่ยร้านร้านร้าน
เออ
ค่ะใช่
เขาข้าวมันไก่เบตงเอ๊ะทำไม
อ๋อร้านนี้เอง
ค่ะ
ต้องเบตงล่ะ
เออ
เพราะว่าเอ่อเราเป็นเบตงข้าวมันไก่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวไก่เบตงอะค่ะแต่เราทำ
เออ
อ๋อ
เป็นข้าวมันไก่สไตล์เบตง
อ๋
อ๋
เพื่อให้
อ
อ
ลงคอนเซปต์อ่าห้าสิบบาท ทุก
อ๋
อืม
คนเข้าถึงได้
เอ๊ะเบตงมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ
อยู่ยะลาค่ะ
อ๋อยะลาอ๋อเออใช่เบตงเคยโอเคเบตงหนังอ่ะ
แล้ว เออ แล้วจุดเริ่มต้นมาจากยังไงอ่ะ
ก็เริ่มจากเนี้ยแหละค่ะ คุณเชฟ ซึ่งก็คือแฟนเนี่ยนะคะ เป็นคน
เออ
อืม
เบตง แล้วเราก็ไปเบตง
อ๋อ
พอไปเบตงเราก็ แล้วเขาก็เป็นเชฟโรงแรมมาก่อน เราก็เลยแบบ เอ๊ะ
อืม
ทำไมเราไม่ทำข้าวมันไก่
เออ
อืม
เพราะว่าเราเวลาไปกินอยากกินข้าวมันไก่อร่อยๆ เมื่อก่อนประมาณหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยนะคะมันจะหายากหน่อย
เออ
มันก็จะแบบ
อืม
ต้องไปตามโรงแรม มื้อหนึ่งก็จะสองสามร้อยไปร้านดังๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าเออ
ก็เลยบอกแฟนว่าเราทำแบบห้าสิบบาทแต่อร่อยได้ไหม
อืม
เขาบอกขายดีคุณโทรโทรมาจองเลยเหรอ คุณป้อง
ค่ะ คนโทรมาจองค่ะ จอง จองแบบจองจะมานั่งที่ร้าน หรือว่าแบบจองเป็นใส่กล่อง แล้วก็ให้คนมารับ เพราะเราไม่มี Delivery ค่ะ
หลังเที่ยงหมดเลยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่พศหลังเที่ยงหมดแล้วอะ
ก็ดูไก่เลยเนื้อเขาอวบอิ่มมาก
โอ
<chuckles>
แล้วแล้วน้ำซุปเขาก็เป็นน้ำผักกาดดองนะ
้ โอ
ค่ะ
เออถ้าทำน้ำไม่นั่นก็เลยนะพี่มะนาวดองอ่ะ
้ อ่าอีกลอง
ค
อร่อย
ลองลองลองคิดสูตร
่ะ
แค่
เพิ่ม
ค่
เลี่ยนนิด
เนาะ
ะ <chuckles>
นึงอืม
แล้วแล้วจริงๆเป็นสายมูด้วยเหรอ
เป็นสายมูค่ะ <giggles>
คือยังไงมูยังไงคะ
ก็คือ
ในการเปิดร้าน
ก่อนจะเปิดร้านเนี่ยค่ะ ก็เอาดวงเรากับดวงเชฟไปดู
ดวงผัวแหละ
แล้ว <laughs> ใช่ค่ะ เอาไปดูแล้วก็ดูว่า เอ๊ะ จะทำกันได้ไหม แล้วก็จะเปิดร้านข้าวมันไก่
อืม
work ไหม แล้วก็ชื่อ จะชื่อเล้งข้าวมันไก่ดีหรือเบตงข้าวมันไก่ดี
เอ
อืม
ชื่อไหน work กว่ากัน
อ
แล้วก็โลโก้ค่ะ
เออ
สีของโลโก้พวกนี้ดูหมดเลย
ดูหมดเลย
ดูหมดเลย
ใช่ค่ะ พอไปร้านปุ๊บก็เชิญหมอดูที่เป็นซินแสเนี่ย
ใช่ ทำไมเขา
เออ
ค่ะมาดูด้วย
ถึงเลือกเบตงข้าวมันไก่หรอพี่ก้อง
ทำไมอ่ะ
ถ้าชื่อเล้งเนี่ยมันจะลงเล้งทั้งร้านทั้งวันไงก็เลยเปลี่ยนเป็นเบตงนะเลือกเบตงดีกว่ามันเงียบเงียบสงบเพราะ
เออ เออ
<chuckles>
เบที่เบตงก็เงียบเงียบนะแต่อาหารอร่อย
เขาบอกเขาบอก
ค่ะ
อืม
คนดังไปกินเยอะคุณจ้างเขาไปกินเหรอคุณป้อง
เปล่าค่ะ
อืม
พี่ ๆ เขาน่ารัก เขาไปแบบไปชิมเอง
เออ
นี่ไงมาวินก็ยังไปชิมเลยมาวิน
ไปให้กำลังใจไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
บางทีเขาก็ไปสำรวจก่อนว่า ถ้าเป็นข้าวมันไก่ที่ไหนอร่อย
อืม
ตอนนี้กำลังมา
โอ้โหมาวินฟินเวอร์
อะไรอย่างเงี้
มาวิน
เนาะ
ยค่ะ
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะ
มาแปลกเลยไม่พอ
<chuckles>
อืม
ทำไมอ่ะ
พี่มาวินนี่มาสามรอบนะคะ
เขาเขาเผาผลาญเร็วไงพี่ป้อมเนี่ยเชฟป้อมก็ไปกิน
โอ
ใช่ค่ะ
้ มันต่างยังไงข้าวมันไก่เบตงกับข้าวมันไก่กรุงเทพเนี่ย
อืม
เอ่อ เราเป็นสไตล์เบตงเนี่ยค่ะ พี่ก้อง พี่พชร์ค่ะ ก็คือเรามีน้ำราดสไตล์เบตงในไก่สับนะคะ เราจะมีน้ำราดแล้วก็มีกระเทียม
อืม
top up ซึ่งน้ำราดเราก็จะต่างกับน้ำราด เอ่อ ข้าวมันไก่สิงคโปร์
อ
อืม
ื
ของ ของข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ม
แต่ของเราเป็นสไตล์เบตง
ใช่
มันก็จะมีความซีอิ๊วหน่อยๆ
อ๋อ
ข้าวมันไก่ไทยอร่อยสุดแล้วหมายถึงว่าข้าวมันไก่ประเทศไทยอ่ะ
ทานแบบพอดี ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เนาะ
เพราะสิงคโปร์กินแล้วมันยังไงไม่รู้ว่าไม่เหมือนอืม
อีกอารมณ์หนึ่งอีกอารมณ์หนึ่ง เห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยมาวันนี้
นะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดบอกว่ามาจาก อ่า รายการนี้นะคะ ก็
อ่า
สามารถภายใน สาม วันนะคะ ภายในวันอาทิตย์ก็รับข้อไก่
เออ
หนึ่ง จานไปได้เลยค่ะ
ก็คือวันนี้วันนี้วันพุธ
ค่ะ
พุธพฤหัสศุกร์สามวัน
วันนี้วันพฤหัสนะคะ
วันนี้พฤหัสเหรอเฮ้ยพฤหัสเหรอพี่พศ
พระหัตถ์ค่ะ
พฤหัสศุกร์
<chuckles>
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
มาจากรายการก้องซดพชร์มูบอกมาจากพี่พศพี่ก้อง
ค่ะ
ยังไงนะ
รับข้อไก่ไปเลยค่ะ หนึ่ง จาน
ฟรีเลยเหรอ
ฟรีค่ะ ฟรี
โอ๊ย
รับอะไรนะ
ข้อไก่
ข้อไก่
อ๋อข้อไก่
ค่ะบางคนเขาชอบทานข้อไก่ หนังไก่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตายแล้วน่ารักจังเลยนะเบอร์โทรศัพท์อะไรนะเลยโทรจอง
ใช่
ศูนย์หกสาม เก้าแปดสาม หกหกห้าห้า ค่ะ
อะย้ำ
อืม
ค่ะ ศูนย์หกสาม เก้าแปดสาม หกหกห้าห้าค่ะ
มีส่งไหมมีส่ง เดลิเวอรี่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เหรอ
เพราะว่าเราหน้าร้านเรายุ่งมากเชฟเราจะไม่ทำทิ้งไว้ จะเติมให้สดใหม่ตลอด เติมจนกว่าของจะหมดค่ะ
อืม
แล้วคือเวลาจะสั่งสั่งยังไง
ก็จะใช้วิธีการโทรมา แล้วก็แพ็คไว้ แล้วก็ให้ Grab มารับ หรือให้ใครมารับอย่างเงี้ยค่ะหรือแวะ
โอ้
ใช่
มารับเองค่ะ
ไม่ต้องเสียค่าขับมอเตอร์ไซค์ไง
เออแล้วคุณเปิดกี่โมงกี่โมงคะ
<chuckles> เปิด เจ็ดโมงค่ะ แล้วก็ปิดบ่ายโมง
ถึง
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะ
จะหมดก่อน
หมดก่อนบ่ายโมง
ตาย
อืม
ค่ะ
เก๋เนาะไม่
อ่ะ
<chuckles>
ต้อง
เดี๋ยวฮะ
อ่าพี่ต่อเลย
ไม่ไม่อย่าพูดเลยพูดเลย
ไม่บอกไม่ต้องสอนการแสดงแล้ว
อืม
ว้าย ยังต้องสอนอยู่
พี่สอนการแสดงเหรอ
เออ
<chuckles> ค่ะ
สอนที่ไหนพี่
สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
โอ
อ๋อพดว่าจะไปเรียน
้
โอ
มั่ง
๊
อ้าวใคร
พูดไป
ย
สนใจก็ไปเลยที่ที่อะไรนะเมืองทองธานีนะฮะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายโมงบางทีอาจจะหมดก่อน
เรื่อย เออ เออ
แต่เดี๋ยวเราช่วงนี้เราต้องเบรกแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปชิมกัน
อ่าโอ
ค่
ว่าจะเบต
เคอยากชิมละ
ะ
งแค่ไหนนะครับอาเบรกสักครู่ครับ
อืมอืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู
อ่ามาละ
อ่าข้าวมันไก่เบตงนะครับ อันนี้นอกจากมีเอ่อข้าวมันไก่เขายังมีนี่ซุปปากุเต
อ่
ค่
กระดูกห
า
ะ
มูซี่โครงอ่อนแล้วก็
อ๋อเป็น
ใช่ค่ะ
ซุป
นี่ใช่ไหม
ผักกาดดอง
ค่ะ
อันนี้ซุปผักกาดดอง
อาชิมเลยไหม
ซุปผักกาดดองจะเป็นซุปที่มีเติมได้
ชิมเลย คุณ
อืม
ตลอดนะคะ
อันไหนคือห้าสิบบาท
อันนี้ค่ะจานแบบนี้นี่คือ
นี่รสห้าสิบบาทโอเคนะ
อ่าเนื้อเนื้ออกนะ
ธรรมดาห้าสิบบาทค่ะ
และอันเนี้ย
ค่ะอันนี้อันนี้หกสิบบาทค่ะพิเศษ
หกสิบบาทเนื้อเยอะงี้เหรอ
ใช่ค่ะอันนี้พิเศษอันนี้ไก่สับหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม ขอกินเลือดหน่อย
ตายถูกมากเลยคุณป้อง
ค่ะเรามีราคาเดียวเลยนะคะอันนี้คือหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืมเลือด
น้ำจิ้มคุณเด็ดยังไงน้ำจิ้ม
ค่ะก็จะครบรสจริงๆเรามีพริกขิงมาด้วยถ้าที่ร้านนะคะจะเติมพริกขิงได้ไม่อั้นเลยน้ำจิ้มเติมได้ไม่อั้น
อืม
โอ้เหรอ
นะคะซุปผักกาดดองเติมได้ไม่อั้นค่ะ
พี่ อ๋อเหรอ
ค่ะ
พี่องชอบน้ำจิ้มซีอิ๊วดำต้องใส่กับน้ำจิ้มเนี่ยเออ
อ่า
ใช่ฉันก็ชอบ
คุณพศเป็นไงบ้างไก่เป็นไงบ้างคุณพศ
นุ่มฉันก็ชอบนะกินข้าวมันไก่กับซีอิ๊วดำ
นุ่มไหม เออ
อ่า
เดี๋ยวหนูลองกินดูบ้างลองกินซิ
จุดเด่นที่ลูกค้าจะชอบเราก็คือเนี่ยค่ะตัวน้ำราดเนี่ยค่ะ
นี่เหรอน้ำ
ที่
อืม
ราดนี่เหรอ
เป็นสไตล์เบตง
อันอันนี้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 ร้อยหนึ่ง
บาง ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยมันกำไรเหรอฉันงงเธอ
<laughs> พอได้ค่ะเราเราอยากให้ทุกคนได้ทานของอร่อยในราคาย่อมเยาค่ะ
ตายกูงง
เอ๊ะจานนี้ตักได้ไหมได้นะ
ได้เลยค่ะอันนั้นเป็นส่วนอก
อืม
อืม
อกร้านเราก็มีเอ่อลูกค้าน่ารักมากค่ะพี่ก็คือไปรีวิวให้ใน TikTok ว่านุ่ม
อืม
เออเออ
มาก
อกนุ่ม
เออ
เป็นอกที่นุ่ม
มาก
ดีเนาะเนี่ย อื
<laughs> คุณเชฟก็จะค่อยๆต้มอะค่ะ
ม อืม
คือร้านเราจะมีเอกลักษณ์อีกอย่างที่ต้องขอโทษลูกค้าไว้ก่อนเลยนะคะล่วงหน้าเลยว่าบางครั้งถ้ามาแล้วเจอแบบต้องรอข้าวรอไก่เนี่ย
อืม
ก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าเราจะไม่ทิ้งไว้เราจะเติมเป็นระยะระยะ
ข้าวดีเนาะ
ค่ะ
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
เขาบอก
ค่ะ <laughs> ศูนย์หกสามเก้าแปดสามหกหกห้าห้าค่ะ
อืม
เขาบอกเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะเมื่อกี้บอกเราจะไม่ทิ้งไว้
ไก่นุ่มมาก น้ำดีมากเลยคุณคุณป้อง
ขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์ป้อง
ขอบพระคุณค่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะเราเคยตอนลูกค้าสั่งอะค่ะบอกว่าเอาไก่จานละร้อยแล้วเราก็ยื่นให้ลูกค้าใช่ไหมคะพี่
อืม
ลูกค้ายื่นคืนบอกว่าผมเอาร้อยเดียวบอกก็
อืม
อืม
เนี่ยแหละค่ะร้อยเดียว
อืม
ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
<laughs> ใช่แล้วก็บางคนก็มาขอให้เราขึ้นราคาว่าเขากลัวเราอยู่ไม่ได้ค่ะพี่
อืม
เราก็บอกไม่เป็นไรค่ะเรา
น่ารักเนาะ
<laughs>
นี่อะไรอ่ะตับ
ตับค่ะจริงๆถ้าทานที่ร้านตอนเช้าๆตับก็จะนุ่มบางคนบอกว่าเหมือน
อืม
feel
อืม
อะไรนะคะ อืมเหมือนตับห่านอย่างนั้นนะ
ตับเนี่ย มันตับฮะตับใหญ่เนาะ แล้วแล้วสามีคุณทำทุกเช้าเลยเหรอ
ค่ะเขาก็จะตื่นมาตีสองตีสองครึ่งค่ะลุกขึ้นมาทำทุกอย่างแล้วก็จะหุงข้าวไว้เต็มที่คือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะหุงไว้เต็มที่คือสองหม้อแล้วหลังจากนั้นคือเติมเป็นระยะระยะ
อืมได้ผัวดีเนาะ
<laughs> เติมเป็นระยะระยะ
หาให้พี่ก้องคนเนี่ย
เออ
<laughs>
อยากเปิดร้านเหมือนกัน
เอาขยันขยันนะ
นะ
เอาแบบขยันมากๆนี่ดูเนื้อไก่ของนี่
วันหนึ่งใช้ข้าววันละกี่กิโลเนี่ย
โอ้ก็ถ้าวันอาทิตย์พีคๆก็สี่สิบโลค่ะ
โอ้โห
พีคๆนะคะถ้าวันธรรมดาเราเราต้องขึ้นอยู่กับไก่ที่เรามีอะค่ะพี่บางทีเราได้ไก่มาแบบไม่เยอะมากข้าวก็ประมาณยี่สิบห้าสามสิบค่ะเออเราใช้ไก่ตอนทั่วไปค่ะแต่เราใช้
เลือกไก่ไหม
การต้มแบบสไตล์เฉพาะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่แฟนเป็นเชฟอะค่ะเขาก็จะต้มคล้ายๆซูวีอะค่ะ
แต่น้ำซุปน้ำน้ำน้ำซุปน้ำน้ำน้ำซอสดีมาก
ค่อยๆใจเย็นๆ
อืม
มีลูกค้ามายืนตรงหน้าเขียงด้วยนะคะพี่แล้วเขาก็จ้องเราว่าเราตบไก่ไหมเราก็บอกว่าเราก็บอกว่าเราไม่ตบไก่ค่ะ
อืม เออ
เพราะว่าของร้านเราจะแบบให้แบบหนาๆเลย
ชอบเลือดมากเลือดอร่อยมาก
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
อืมเอาบอกเบอร์บอกเบอร์
<laughs> ศูนย์หกสามเก้าแปดสามหกหกห้าห้านะคะ
เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดเจ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงนะคะหรือจนกว่าแบบของจะหมดซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะหมดประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงโทรมาถามก่อนออกจากบ้านมาก็ได้ค่ะ
บักกุเตบักกุเตเนี่ยกี่บาทอ่ะ
หกสิบบาทค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะมีซี่โครงเอ่อประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณห้าชิ้นนะคะแล้ว
ออกงานไหม
<laughs> ต้องขอโทษจริงๆค่ะมีลูกค้ามาให้เราออกงานเยอะมากแต่ว่าเชฟเราทำคนเดียวอะค่ะแล้วเขาเป็นคนแบบรักษาคุณภาพ
อืม อืม
เคยไปออกค่ะพี่ก้อง
อืม
แล้วพอไปถึงเนี้ยช่องแอร์ตรงกับไก่เนี่ย เขาบอก
มันแห้ง
เขาไม่อยากขายเลยเขาบอกเขาเสียชื่อเขาไม่เขาไม่เอา
ไม่ได้
เนี่ยค่ะล่าสุด
อืม
มีที่หนึ่งติดต่อให้ไปงาน ห้าพัน คนกับพี่
อืม
ก็แฟนก็บอกว่าไม่เป็นไร
บ้าเปล่า
<laughs> เพราะงานเราเป็นงานคราฟต์อะค่ะเชฟโอจะบอกว่างานร้านเราเป็นงานคราฟต์
ฉันชอบมากเลยอ่ะหนังเขาดีไหมพจน์เนาะเขากินหนังปะ
ไม่กิน
หนังอร่อยมากเลยฉันกินหนังสุดฤทธิ์เลยเนี่ย
พี่พศชอบกินอกใช่ไหมคะ
ไม่ชอบกินเนื้อไม่ชอบกินหนังมันกลัวโอ้แต่ละจานนู้นยังไม่หมดเลยมาตักจานนี้แล้ว
อือ
เอาวางไว้กัน
เชฟป้องเอาคุณคุณป้องคุณป้อง แล้วอย่างนี้เนี่ยนะหยุดหยุดทุกวันหยุด
เชฟป้อมมาอีกคนหนึ่ง
หยุดทุกวันไหน
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะวันจันทร์ก็บอกลูกค้าบางคนก็บอกหยุดทำไมล่ะทำไมไม่ขายแต่ว่าเราต้องให้เชฟเราพักบ้าง
อืม
<laughs> เพราะว่าเขาทำคนเดียวเลยอะค่ะ
วันนี้ขายอยู่
ใช่ค่ะตอนนี้ขายอยู่เขาก็เลยมาด้วยไม่ได้
อืม อืม แต่ขายเลย
ค่ะ
อันนี้มันไม่มีหนัง
ค่ะ
อกไง
ลูกค้าบางท่านทานอกก็จะแบบไม่ไม่ทานหนังค่ะแล้วก็บางท่านมาแบบหนังล้วนก็มีนะคะ
อืม
หนังล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ร้านเนี่ยถ้าเป็นหนังเป็นข้อไก่อะถ้าเรามีอยู่เนี่ยก็สามารถแบบบอกได้เลยค่ะ
เหรอ อันนี้อันนี้เอากลับไหมฮะ
ไม่ค่ะให้ทางทีม
อ๋อ น้องแต่งตัวจริงแล้วนะคะน้องแต่งตัว
อ่ะ มาป้ายดีกว่า
อืม
นี่เบรกอะไรแล้วเนี่ย
สุดท้ายละ
อ้าวตายแล้ว
อ่ะรสอร่อยไหมคะ
อร่อยจนต้องกราบครับ
เอ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่
อืม ไปเลยสุดท้ายแล้วร้านอยู่ตรงไหนบอกเลยเบอร์โทรศัพท์เปิดกี่โมง
อยู่ที่ถนนบอนสตรีทนะคะ เมืองทองธานีค่ะ เยื้องๆหรือว่าตรงข้ามกับ เอส แอนด์ พี เมืองทองธานีนะคะ แล้วก็เบอร์โทร
อ่า
อืม
ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สาม หก หก ห้า ห้า นะคะ
จ้ะไม่มีเดลิเวอรี่นะอยากซื้อโทรไปสั่งแล้วแมสไปรับ
ไม่มีค่ะ
อืมก่อนเที่ยงหมดนะรีบไปสั่งเลยบอกอร่อยจริงๆ
อืม อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีช่วงอีกช่วงนึงเหรอ
เออมี
เราไปวัดสมานรัตนารามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
น้ำซุปรสมากเลยอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
ช่วงนี้ต้องเบรกสักครู่ขอบคุณร้านข้าวเบตงข้าวมันไก่เมืองทองธานีด้วยนะครับ
เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก้องซดพชร์มู